เก็บผักสลัดค่ะทุกคน วันนี้สามีอยากกินสลัดโรลค่ะ สลัดโรลปูอัดน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ นี่ ตรงตรงด้านล่างเนี่ยสีเหลืองเราก็ เราก็จะไม่เก็บนะอะตรงนี้ ตรงนี้เดี๋ยวเราหักทิ้งนะคะ ตรงบริเวณโคน นะคะ ตรงนี้หักทิ้ง หักทิ้งไป นี่ตรงนี้ แยกไว้ ส่วนตรงนี้เราจะเก็บ ค่ะ น้องสูงปี๊ดเลย นี่ค่ะ แค่นี้ โอเค เดี๋ยวไปล้างน้ำ